นะครับ จุดนี้คือข้าวมะลิร้อยสิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มออกรวงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำการฉีดฮอร์โมนนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ก็จะเรียกขวัญทองข้าวตามประเพณีไทยของเรานะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นมงคลหรือว่าผู้หญิงแพ้ท้องนะครับ ก็มีผักผ้าปลายำ ส้ม กล้วย อ้อยนะครับ ได้สามสีนะครับ ธูปดอกไม้สามดอกนะครับ นี่ครับ ก็จบเสร็จสิ้นการเรียกขวัญทองข้าวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นขนุนนะครับ ที่แตกที่ปลูกเขาไว้นะครับ ก็เป็นแตกทุกต้นนะครับ อันนี้อะโวคาโดนะครับ เอาเม็ดมาหยอดไว้ขึ้นนะครับ นี่ขนุนนะครับ